สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ทางเว็บไซต์ Official หรือเว็บไซต์ทางการของมิโฮโยครับ ก็ได้ประกาศแล้วว่า สี่ ดาวตู้กวานอี น้องกิเลนมีใครบ้าง สำหรับคนที่เปิดหาน้องกวานอีครับ สี่ ดาวไม่ได้สำคัญอะไรมาก ก็คุณเปิดหากวานอีห้าดาวอ่ะ สี่ ดาวเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่คนที่อยากจะเปิดหากวานอี แต่ก็อยากลุ้นสี่ดาวด้วยเนี่ย สี่ดาวตู้กวานอีนะเปิดไหม นี่คือคำถาม จากใจครับ ถ้าเทียบกับตู้อาเบโดที่ผ่านมาครับ สี่ดาวตู้อาเบโดเนี่ย เทพกว่าสี่ดาวตู้นี้เยอะเลย คือถึงแม้ว่าเราจะพูดว่าสี่ดาวตู้นี้มันห่วยไปเลยไม่ได้เนี่ย แต่ยังไงก็ตามครับตู้อาเบโดก็ดูดีกว่าจริงๆครับ มีทั้งเบนเน็ตซูโครสฟิต แต่สี่ดาวตู้นี้เนี่ย มันยังไงยังไงอยู่ครับ คือเปิดได้ก็ค่อนข้างจะไม่ดีใจสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะหลายคนที่น่าจะเต็ม ซี หก กับหลายตัวแล้วด้วย มาไล่ดูทีละตัวดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยสี่ดาวตัวนี้เนี่ย มันดีไม่ดียังไง เริ่มกันที่ตัวแรกครับเสียงหลิง เสียงหลิงหน้าที่หลักคือ sub ดี พี เอส ซึ่งก็ถือว่าอยู่ใน tier สูงนะ เป็นหลายๆเว็บให้กันอยู่ที่ระดับเกรด A เลย ไม่ถึงระดับ S ก็จริงแต่ถือว่าเก่งอยู่ หน้าที่ของเสียงหลิงคือการเป็นตัวทำ damage ให้กับทีมตอนที่เธอไม่อยู่ครับ sub ดี พี เอส ซึ่งถ้าถามว่าเราอยากได้เสียงหลิงกัน ซี หก ไหมคำตอบก็คือคงไม่ ผมว่าอวยผมอยากได้ แล้วผมได้ครบแล้วไง ถ้า ซี หก ไปแล้วเนี่ยได้มาผมก็ไม่ดีใจแล้ว แต่ด้วยความที่ตัว sub ดี พี เอส ดีๆในเกมครับมันเยอะ การจะเอาเสียงหลิงมาเป็น sub ดี พี เอส เนี่ย จึงเป็น choice ที่น่าไว้ใจไม่ได้มากเท่าไหร่ คือสมมติคุณอยาก sub ดี พี เอส เนี่ย คุณไปเล่นแบบเวนตี้ดีไหม work กว่า หรือด้วยความที่เสียงหลิงเนี่ยมัน support ซี หก กับธาตุไฟได้ดี ตรงที่ว่าเมื่อใช้ไพโรนาโด ตัวธาตุไฟครับ จะใช้ธาตุไฟได้แรงขึ้น เสียงหลิงที่เหมาะ support ทีมธาตุไฟโดยตรง เช่นเสียงหลิงคีเสียงหลิงดีลุก มันก็จำกัดจำเขี่ยพอสมควรนะเสียงหลิงเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะ sub ดี พี เอส ได้ทุกทีมแบบเวนตี้นะมันขี้โกงอยู่แล้ว ห้าดาวด้วย อ่ะไม่ว่ากัน คราวนี้ถ้าเกิดถามว่าเสียงหลิงดีไหมคำตอบคือดี แต่ถามว่าเสียงหลิงควรเปิดหาไหมคำตอบคือไม่ อย่าลืมว่าสี่ดาวด้วยกันธาตุไฟที่เก่งโคตรๆเลยมีเบนเน็ตอยู่ คือพอมีเบนเน็ตปุ๊บเนี่ยเสียงหลิงตกกระป๋องเลย โอเคไหม ถ้าเกิดเอาเสียงหลิงมาเป็น main ดี พี เอส ของผมเนี่ย ก็มีตัว main ดี พี เอส ที่เป็นกายภาพหลายตัว เช่นเลเซอร์ เคอร์ฉิงที่เก่งกว่า ถ้าเอามาเล่น damage ธาตุไฟ ครีดีลุกก็เก่งกว่า คือเสียงหลิงครับมันเป็นตัวที่เล่น main ดี พี เอส ก็ยากอะมีตัวดีกว่ามันเยอะ เอามาเล่น sub ดี พี เอส ก็ยากครับ เพราะว่ามันมีตัวที่ดีกว่ามันเยอะเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย เธอทำได้หลาย ๆ อย่างก็จริง แต่ว่าในความคิดของผมเนี่ย ไม่ใช่ตัวที่ควรจะทุ่มเทปัญหาขนาดนั้นเธอถ้าเป็นเบนเน็ตเนี่ยเราจะบอกให้เปิด แต่พอเป็นเซียงหลิงเนี่ยบอกว่า อย่าเปิดดีกว่ามั้ง เออ คืออวยนะ แต่น้องไม่ใช่ตัวที่ควรจะเปิดหาขนาดนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยเซียงหลิงจึงเป็นตัวที่เปิดไปแล้วเจ๊งนะครับ ตัวที่หนึ่งของตู้ ถัดไปครับโนเอล โนเอลเนี่ยแทบจะบังคับเลยว่าคุณต้องเล่นน้องเป็น damage หลักไม่งั้นน้องไม่เก่ง เอามาเล่น support ทีมด้วยการกางโล่ก็ได้ครับผมแต่ว่าโนเอลจุดเด่นอยู่ที่การกด ultimate เราเรียกดาบใหญ่ธาตุหินมาฟาดศัตรูครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะคุ้มค่าจริงคุณต้องได้ ซี หก ถ้าคุณเปิดได้โนเอลนะ ซี หนึ่ง คือใช้งานได้ ซี หก คือเก่งเลยถ้า ซี สอง สาม สี่ ห้า นี่คือใช้งานได้แต่ไม่เก่งเต็มที่อยากให้โนเอลเก่งคุณต้อง ซี หก ซึ่ง โนเอล ซี หก ถ้าใครมีอยู่แล้ว น่าจะจากตู้ไหนสักตู้ตอนแรกอะ จะไม่เห็นตู้คีย์ป่ะ ไม่ตู้คีย์ก็ชายมีโนเอลอยู่ เออตู้นั้นแหละ ถ้าเออตู้คีย์จำได้ละ ถ้าเกิดคุณได้โนเอล ซี หก มาแล้วเนี่ย ตู้นี้คุณเปิดโนเอลคุณก็ร้องคือตู้นี้เนี่ยมันค่อนข้างดักหลายๆคนที่เล่นเกมมาตั้งแต่วันแรกๆอะตรงที่ว่าซิงหลิงเนี่ยตู้แรกเลยโนเอลก็มาแล้วถ้าใคร ซี หก ของตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเปิดเจออีกคือเจ๊งทันทีครับผม เนี่ยแหละคือปัญหา แล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่ ซี หก คุณต้องเปิดให้ ซี หก ถึงจะเก่งแล้ว ซี หก เก่งก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาใช้งานคุณไม่ได้อยากปั้นน้องโนเอลเป็นตัวหลักเนี่ย เปิดได้ไปคุณก็ไม่ดีใจนึกออกป่ะคือโนเอลเป็นตัวที่แบบ ซี หก ถึงจะเก่งแต่ถ้าเกิดไม่ใช้งานจริงๆเป็นตัว damage หลักได้มาก็ไม่ดีใจและยิ่งตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหนิงกวงมีทั้งจงลี่ที่รอ buff เสร็จอยู่แล้วเนี่ยโนเอลเลยค่อนข้าง drop ไปพอสมควรนะผมดังนั้นโนเอลในตู้นี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวดัก rate อีกเช่นกันครับตามซิงหลิงไปติดๆสุดท้ายครับตัวดีก็มีบ้างก็คือนายน้อยครับซิงชิว ซิงชิวเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปเปรียบเทียบกับตัวบาบาร่าไปเมื่อไม่นานนี้นะครับโอเคเป็นคนละตำแหน่งกันเราก็เปรียบเทียบกันแบบให้ดูนะว่าสี่ดาวธาตุน้ำไม่เฉยว่าตำแหน่งมันต่างกันใช้งานต่างกันยังไงแต่ซิงชิวครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรเก่ง ถ้าคุณเปิดตู้นี้นะครับจะหาสี่ดาวสักตัวผมบอกเลยว่าคุณควรเปิดหาซิงชิวครับผมนายน้อยเนี่ยเป็นตัวธาตุน้ำสี่ดาวที่เก่งมากๆเก่งตั้งแต่ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ส่วน ซี หก นี่คือเทพไปเลยให้ feel แบบประมาณชายอะครับคือ ซี หก เนี่ยจะมีผลแบบ เร่ง speed ความเก่งแบบเห็นได้ชัดอะครับให้ตัวน้อยได้เก่งมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่าตัวนี้ดวงหากวานอีหาไม่เจอดวงไม่มีเนี่ยอย่างน้อยครับขอให้พระเจ้าเมตตาเปิดหา ซิงชิวเจอก็ยังดีครับผมซิงชิวเนี่ยถ้าได้มาก็ไม่จำเป็นต้อง ซี หก ก็ได้อ่ะจริงๆคือ ซี หนึ่ง ซี สอง ก็เก่งแล้วล่ะเอาอะไรไหนก็ ซี สาม ซี ห้า แต่ถ้าเกิดโชคดีพอครับได้ ซี หก คือเก่งไปเลยตัวเนี้ยหลายคนครับที่ผมรู้จักเนี่ยก็พยายามเปิดหาซิงชิวกันอยู่ซึ่งผมก็เพิ่งได้มาตัวแรก ถ้าเกิด ได้ ซี หก มาเนี่ยเล่นเป็นตัวหลักได้เลยนะ damage หลักก็ได้ sup ดี พี เอส หลักก็ได้ครับผมคือแบบ ได้ทั้งสองตำแหน่งอะ work มากซิงชิวแนะนำนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดจะเปิดหา แล้วใครล่ะที่ไม่ควรเปิดตู้นี้ คือคนที่ มี ซี หก เซียงหลิงหรือ ซี หก โนเอลหรือไม่อยากได้ทั้งสองตัวผมไม่ควรเปิดตู้นี้เพราะผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดตู้ rate up ไหนก็ตามคุณมีตัวที่อยากได้เนี่ยสองในสามตัวควรเปิดแต่ถ้าเกิด ตัวที่คุณต้องการมีแค่หนึ่งในสามไม่ควรเปิดนะผมมันเสี่ยงเกินไปโอกาสมันน้อยนะครับคุณ หนึ่งในสามนี่อย่าคิดว่ามันจะง่ายนะคือเปิดสามสิบโลมาตัวเดียวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดียิ่งถ้าเกิดใครเปิดหาเบนเน็ตน่าจะจับได้คือเปิดแทบตายเบนเน็ตไม่ออกน่าจะเคยโดนกันผมก็โดนโดนแบบจุกๆเลยครับแค่หาแค่เบนเน็ตนั่นน่ะ ซึ่งตู้นี้ครับถ้าเกิดเปิดหาน้อยๆแล้วไม่อยากได้ทั้งเซียงหลิงทั้งโนเอลครับก็อย่าเปิดนะผมเสี่ยงเกินไป ส่วน กวนอี แม้ยังไม่เปิดตัวนะครับแต่เห็นสี่ดาวในตู้แล้วผมรู้สึกว่ามันต้องเก่งแน่ๆคือ อุ้ยขอโทษเรียกน้องว่ามันไม่ได้ต้องเรียกว่าน้องกวนอีนะครับน้องกิเลนครับ ตัวอวยหลายๆคนคือจาก ที่เราเห็นกันมาครับถ้าเกิดสี่ดาวเนี่ย เก่งน่าเปิดหาครับห้าดาวจะไม่ค่อยเก่งแต่อาเบโดนี่เขายกเว้นนะอาเบโดนี่แบบเก่งทั้งห้าดาวทั้งสี่ดาวแบบ ตู้เทพเหรอ ดีจังเลยแต่ตู้นี้ครับบอกเลยว่าสี่ดาวไม่ค่อยดีดังนั้นครับความคาดหวังจะสูงมากๆคือทุกคนต้องอยากได้คือกวานอีกวานอีต้องมาเทพเพราะผมไม่งั้นเนี่ยมิโฮโยโดนเล่นเพราะถ้าเกิดสี่ดาวคุณห่วย แล้ว ห้าดาวคุณไม่เก่งเนี่ยตายนะครับ เหมือนเคสตู้ไหนวะจงลี่ป่ะ อย่าชนะครับกวานอีนี่กองอวยเยอะไม่แพ้จงลี่เลยนะครับ หนุ่มๆเนี่ยอวยเต็มเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูจากสี่ดาวในตู้นี้แล้ว ทั้งสามตัว มีตัวดักสองตัวคือเสี่ยงหลิงกับโนเอล ในน้อยเนี่ยตัวตัวดี แปลว่าสองในสามไม่ค่อยดีกวานอีต้องเก่งเท่านั้นนะครับไม่เก่งไม่ได้ไม่ยอมนะเว้ยเนี่ยครับ สรุปตอนท้าย ตู้นี้ควรเปิดไหมถ้าเปิดหาสี่ดาว ไม่ควรครับผมสองในสามตัวเป็นตัวดักไม่ควรเปิดหาแต่ถ้าเกิดคุณอยากเปิดหากวานอีเปิดไปครับอันนี้ต้องเปิดเพราะว่า ถ้าคุณอยากหาห้าดาวนะสี่ดาวเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะเป้าหมายของเราคือห้าดาวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณแค่ต้องการเปิดหาสี่ดาวเพื่อหาอะไรไปเสริมทีมนะครับตู้นี้ไม่ควรเปิดนะผมสรุปตามนี้เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนใครมีความเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ แล้วถ้าเกิด ตู้นี้เข้าเกมเมื่อไหร่ผมจะมาสรุปให้ฟังทีว่ากวานอีเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย